รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาพัฒนาองค์กรเรื่อง Unstoppable Hero Tonight ให้แก่บุคลากรทุกระดับฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ประมาณ 400 คนวัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน และเกิดการทำงานเป็นทีม เพื่อให้สามารถดำเนินการจัดทำ PMS โดยเชื่อมโยงเป้าหมายผลการปฏิบัติในระดับองค์กรระดับหน่วยงานจนถึงระดับบุคคลเข้าด้วยกัน และมีการเช็คอินตามกำหนดเพื่อพัฒนางาน ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเลิศได้โดยมีคุณวีรชาติชูฤทธิ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล มหาราชนครเชียงใหม่และหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่พร้อมดรพรสิริใจสมรองหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คุณสุคนธาคุณาพันธ์รองหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และผู้บริหารฝ่ายการพยาบาลร่วมงานจัดโดยฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ มช.สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน